สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง Pop Off Patriot ครับผม วันนี้นะฮะ ตามสัญญาเราก็จะมาดู เอ็ม วี เพลง Eternal Sunshine นะฮะ ในที่สุด เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ย ATEEZ เขาก็ปล่อยออกมาแล้วนะฮะ หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ย พลาดท่าแพ้ผลโหวตให้กับ Deja Vu ไปนะฮะ พูดเหมือนการแข่งขันอะไรสักอย่างเลยเนาะ ก็คือหลังจากที่คราวที่แล้วเรามานั่ง react กับเพลง Deja Vu แล้วเราก็สงสัยใช่ไหมว่าตกลง Eternal Sunshine เนี่ยเขาจะปล่อยออกมาหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าในที่สุดเนี่ยวันนี้ก็ได้คำตอบแล้วว่าปล่อยออกมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ เราอ่ะได้ฟังเพลงนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ตั้งแต่วันที่อัลบั้มออกมา แล้วเราก็ชอบทั้งคู่เลย ชอบทั้ง Deja Vu ทั้ง Eternal Sunshine เลย อาจจะชอบ Deja Vu มากกว่าหน่อยนิดนึงมั้ง แต่ก็ Eternal Sunshine เรารู้สึกว่ามันให้ vibe ที่เหมาะกับการเป็น Summer Song อะคือชอบทั้งสองเพลงเรารู้สึกว่าทั้งสองเพลงทั้ง Deja Vu ทั้ง Eternal Sunshine อะเป็น Title Track ได้ทั้งคู่นะฮะ ถ้าเกิดแบบอยู่ในคนละอัลบั้มกันอย่างเงี้ยแล้วปล่อยออกมาเป็น comeback ที่คนละอันคนละรอบกันอย่างเงี้ยเราก็ I'm not mad at all ก็คือสามารถเป็น title track เป็น comeback ได้ทั้งคู่เลยนะฮะ พูดมามากพอแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี เพลงนี้กันเลยดีกว่า เรารู้สึกว่ามันจะต้องเป็นแบบสีสันสวยงามเหมือนภาพ teaser ที่ออกมาแน่ๆ อ่ะมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ กับ Eternal Sunshine ครับ สาม สอง หนึ่ง อยากให้ KQ เปลี่ยน title อันนี้อะเนี่ยสีสันท้องฟ้าสดใสโอ้อันนี้ฉากนี้สีสวยมาก
단 하나의 기억 남길 수 있다면 넌 어떤 순간을 기억하 고
ลุคทุกคนคือแบบ summer มากอะ
난 하나의 기억
โอ้ยชอบเสียงอูอูยองตรงนี้
지금 이 순간일 거야
เฮ้ยเสียงซันกับอูยองเข้ากันมากเลยอะ
아름다운 풍
ยอมตัด
일 거야 아름다운
มินกีโคตรเท่
원한 적
เฮ้ยเสื้อหลุยเหรอ
익숙하게 위기로서 꿈꾸던 그곳
ชอบความแบบแรปผสมร้องอะแล้วก็สวิชมาจ้า ชอบท่อนนี้มากเลยอะ
시간 속 너와 내가 만들어갈 끝나지 않을 축제 어둠마저 잠든 밤 영원의 태양을 띄워 Can't stop the feeling.
เฮ้ยชอบซันเมื่อกี้คิ้ว
Can't stop the feeling. 찬란하게 반짝임을 느낀 순간 You know it.
เฮ้ยท่าเต้นน่ารักมากเลยอ่ะ
영원보다 멀리 기억하고 싶어. We shine Like eternal sunshine.
ภาพสวยเนาะแสงดีมากเลยอะ
Like eternal sunshine.
แล้วลุคทุกคนแบบชุดดูดีมากอะเอ้ยคิ้ว ตอนนิดหน่อย <laughs> ชอบความขี้เล่นของเพลงนี้ด้วยอะ
Like eternal sunshine. One 나를 생각해줘 all day. Two 따라 따라 불러봐
ชอบความชิคความขี้เล่นความแบบ
건배 okay.
แก่นเซียวเปรี้ยวเอ้ยชอบ
대답하는 점은 그리고 maybe it's the thing 영원한 건 많지 그중 것도 오늘 이거 so
เนี่ยเป็นคนที่แบบ
I can't let you go.
เป็นคนที่สามารถใส่ personality ลงไปในท่อนแรปได้แบบชัดเจนมากอะฮงจุงอะ
않을 축제 어둠마
เอ็ม วี เพลงนี้สวยมาก สีสวยมาก
띄워 Can't stop the feeling.
แอบชอบ เอ็ม วี เพลงนี้มากกว่า Deja Vu อะ เออ
Don't stop believing. 영원보다 멀리 기억하고 싶어. We shine like eternal sunshine.
คิว สีสวยมากอะ เฮ้ย แจ็คเก็ตตัวนี้ คุ้นมาก เหมือนแจ็คเก็ต ยองฮุนปะ
Don't stop believing. 영원보다 멀리 기억하고 싶어. We shine like eternal sunshine.
มันสดใสอะเพลงนี้มันแบบ เนี่ยดูดิ
We shine like eternal sunshine. We shine like eternal sunshine.
เอ้ยชอบท่าจบชอบท่าจบ เอ๊ะหรือเราชอบเพลงนี้มากกว่า Deja Vu ป่ะ ชอบทั้งคู่เลยเอ้ยชอบหมวก มีตอบป่ะ เนี่ย สีสวยมาก เอ้ย รอบนี้ดูแบบมีความสดใสเด้อ จบไปเรียบร้อยนะฮะ Eternal Sunshine ครับผม เป็นยังไงบ้างทุกคน เรารู้สึกว่าเพลงนี้ เอ็ม วี สวยมาก เอ็ม วี ไม่ว่าจะเป็นกราฟิก หรือว่าสีที่เขาใช้อ่ะทำให้เรานึกถึง Squid Game ไว้ คือไม่ได้นึกถึงแบบตัวเนื้อเรื่องของ Squid Game นะ แต่นึกถึงฉากใน Squid Game มันแบบสีสันสดใสเหมือนเราอยู่ในวิดีโอเกมอะไรอย่างเงี้ยเนาะสีดีมากแล้วแบบนอกจากตัวสีที่เขาใช้แล้วอะแสงในการถ่ายทำคือสวยมากเลยนะ ตอนที่แบบ อย่างว่านะ Eternal Sunshine ตามชื่อเพลงอะนะตอนนี้เขาแบบ อยู่ในซอกตึกหรืออะไรสักอย่างอะอันนั้นอะแสงแสงดีมากอะมันเหมือนแบบมันมีแสง glow มาจากข้างหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยภาพสวยภาพสวยมากรอบนี้ อาจจะชอบ เอ็ม วี เพลงนี้มากกว่า Deja Vu คือชอบทั้งคู่แหละ แต่ว่า maybe อันนี้อาจจะชอบกว่านิดนึงมั้ง คิดว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่รู้สึกเพลงนี้สดใสมาก เพลงที่แบบฟังได้เรื่อยๆ ทั้งๆที่เป็นเพลงที่ vibe ความเป็น summer เนี่ยชัดเจนมากๆเลย แต่ว่ามันก็ยังไม่ทิ้ง signature ของความเป็น ATEEZ ทุกคน คือไม่แน่ใจว่าทุกคนคิดเหมือนกับเราหรือเปล่า แต่ว่าไม่ว่า ATEEZ จะ comeback มาด้วยเพลงสไตล์ไหน จะเป็นสไตล์ dark หรือว่าสไตล์สดใสแบบนี้ เขาก็ยังมี sound ของ signature ความแบบ tropical sound ที่มีเหมือนแบบ pirate pirate มันจะให้ vibe ประมาณนั้นนะ vibe แบบ ทะเลอะมีความ tropical อยู่ในเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงรอบไหนก็ตามอะซึ่งดีมากๆ มันเป็นแบบ signature ที่ฟังแล้วแบบ อืมเนี่ยแหละ ATEEZ เพลงนี้คือชอบอีกแล้วสำหรับ ATEEZ เราชอบท่อนแรปเรารู้สึกว่าสีสันของเพลง ATEEZ อะท่อนแรปคือ play a big role บางทีท่อนแรปในบางเพลงอาจจะแบบไม่จำเป็นก็ได้ใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่า ATEEZ มัน การมีท่อนแรปการมีท่อนของมินกีกับฮงจุงเนี่ยมันทำให้เพลงยิ่งมีสีสันมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะเพลงนี้ที่ การแรปมันผสมร้องไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วอย่างอย่างโดยเฉพาะท่อนมินกีที่เป็นแรปกึ่งร้อง แต่ว่าอยู่ดีก็ชิปสวิชเป็นแรปแบบแรปแรปไปเลยอะ่ะ มันสนุกมันทำให้เพลงแบบอู้มีความน่าสนใจมีแบบว่า dynamic ที่ แปลกออกไปอะเนาะแล้วก็ท่อนแรปของฮงจุงคือโคตรความขี้เล่นคือแบบทิ้งไม่ทิ้ง signature เลยจริงๆ ความเป็นฮงจุงในทุกเพลงในท่อนแรปของทุกเพลงคือแบบชัดเจนมากอะมีความสามารถมากเลยนะที่แบบสามารถใส่สีสันของตัวเองเข้าไป personality ของตัวเองเข้าไปในท่อนแรปได้ทุกรอบขนาดเนี้ย อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือลุคของทุกคนหลุยส์วิกตองต่างๆนะฮะ คือดูดีมากทุกชุด มันเข้ากับฉากเข้ากับ personality อะเพลงนี้คือทุกอย่างลงตัวชอบชอบ เอ๊ะ หรือว่าเราชอบเพลงนี้มากกว่า Deja Vu วะ นั่นแหละฮะ คิดยังไงกันบ้างนะฮะ เอทีนีทุกคนคิดยังไงกับเพลงนี้อย่าลืม คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ ก็กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย